สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ วันนี้พบกับโค้ชยอดแล้วก็ตัว Genial Right นะครับ วันนี้เรามาดูกราฟ Day กันบ้างว่ากราฟ Day เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้หลังจากเมื่อวานนะครับ หลังจากเมื่อวานที่ตัวราคาทำ New High อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไปปิดจบที่ สองเจ็ดสามสาม นะครับ หลังจากนั้นก็ราคาช่วงค่ำนะครับ ก็ตลาดไม่การเปิดนะฮะ ราคาก็ลดตัวลงมา มาที่แนวรับนะ มาที่แนวรับอยู่ที่ สองเจ็ดหนึ่งสี่ นะ นี่คือ สองเจ็ดหนึ่งสี่ นะ เห็นตัวตัวกล่องสีเขียวนี่คือตัว เอฟ วี จี นะครับ คล้ายๆเหมือนว่าลงมาปิด gap นะ เป็นตัว Free Gap Value แล้ววันนี้ทั้งวันนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นมาเนี่ย ตัวราคาใน Day นะ ดันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ ตั้งแต่ราคาเปิดเนี่ย สองเจ็ดหนึ่งเก้า จนมาตอนนี้ปิดที่ สองเจ็ดสามสาม นะฮะ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า นะ สองเจ็ดสามสาม นะ ส่วนแนวโน้มวันนี้เรามาดูกันครับ Trend Box ชัดเจนนะ ตัว Trend Box นะครับ ยังคงบอกแนวโน้มเป็นหน้า buy ชัดเจนนะ ตั้งแต่ เอ็ม ห้า จนถึง Day เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอส หนึ่ง เอส สี่ Day ออกทั้งหมดคือหน้า buy เพราะฉะนั้นวันนี้ยังคงเหมือนเดิมครับ เน้นย่อแล้ว buy ขึ้นนะครับ ถามว่าตรงไหนยังสามารถทำ high ได้ไหมบอกเลยว่าทำ high ได้เพราะอะไรครับ ดูกรอบราคา นี่แม่บอกแล้วตัว จี แอล General Right ดูง่ายมากหนึ่งมาถึงปุ๊บเนี่ยมีตัว Trend Box บอกชัดเจนนะมีแนวโน้มบอกด้วยว่าเอ๊ะวันนี้ควรจะเล่นแนวไหนที่ทางไหนนะครับ ตอนนี้คือเน้นหน้า buy นะ ตัว อดูแค่ตัว อตัวเดียวนะครับ ออกเป็นหน้า buy สอง ถ้าสังเกตตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตัว Sto เนี่ยตัดขึ้นนะฮะ แล้วก็มีตุ้มสีเขียวเกิดขึ้น ตุ้มสีเขียวนี่หมายถึงว่าจังหวะที่ volume เนี่ยพลิกจากโซน sell ไปโซน buy นั่นหมายถึงว่าเป็นจังหวะเข้าสวยๆเลยใน time frame day นะเพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวัน day ยังมีต่อเนื่องด้วยจังหวะเข้า buy นะครับ สัญญาณจะมีบอกต่อเนื่องนะยังสามารถขึ้นอีกยิ่ง Sto ห่างกันมากเท่าไหร่สองเส้นนี้นะแสดงว่าแรงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ volume พลิกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวกรอบราคาตัวสีเหลืองนี่กรอบบน สีจุดเหลืองจุดๆนี่กรอบกลาง แล้วก็สีฟ้ากรอบล่าง ถ้าเกิดราคาอยู่เหนือกรอบกลาง เป้าหมายก็คือกรอบด้านบนนะครับเหมือนลักษณะเป็นแบบนี้เห็นไหมถ้าราคาขึ้นมายืนบนกรอบกลางได้นะครับ เป้าหมายก็คือไต่ขึ้นไปจนถึงตัวกรอบราคาด้านบนนะ ตอนนี้อยู่ที่ สองเจ็ดสามสาม นะฮะตัวกรอบราคาด้านบนอยู่ที่ สองเจ็ดเก้าศูนย์ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าคุณได้เห็นราคา สองเจ็ดเก้าศูนย์ แน่นอนนะฮะยังมีพื้นที่ขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ติดแนวต้านอยู่แนวต้านเดิมที่ high เดิมนะครับ high เดิมอยู่ที่ สองเจ็ดสามแปด นะ โดยประมาณ สองเจ็ดสามแปด ถึงสามเก้า แต่คราวนี้มาดูว่าวันนี้เราจะวางแผนยังไงบ้างเป็นที่ time frame ของตัว เอส สี่ ครับ time frame เอส สี่ นะ เอส สี่ ตัวนี้น่าจะมีจังหวะย่อนิดนึงเพราะว่าเอ่อเห็นไหมเห็นตัว Sto ไหมครับ Sto มีลงนะฮะ มีวอลมีมีตุ่มตุ่มแดงเกิดขึ้นนะ แล้วก็ volume พลิกลง เดี๋ยวมาดูตัว trend box กันครับว่า trend box บอกไง ตัว trend box เนี่ยโอเคยังเป็นหน้า buy อยู่นะ แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะชนที่แนว ต้านนะและดูเห็นไหมเรามีตัวคล้ายๆเหมือนตัว Fibo นะเป็นตัวแนวรับแนวต้านบ่งบอกถึงห้าชั้นเลยนะ pivot ถ้าอยู่ใน pivot แน่นอนครับเน้นหน้า buy อยู่ใต้ pivot เน้น sell ตอนนี้สัญญาณทั้งหมดนะครับสอดคล้องกันนะตัว trend box บอก buy นะครับตัวราคาแท่งเทียนยืนอยู่ใน pivot ได้นะครับเป้าหมายตอนนี้เป้าหมายแรก อาร์ หนึ่ง ถึงแล้วนะครับสองเจ็ดสามสี่ถึงแล้วเป้าต่อไปถ้ายืนอยู่ในสองเจ็ดสามสี่ได้เป้าต่อไปคือสองเจ็ดสี่หนึ่งนั่นหมายความว่าจะไปสร้าง high ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กรอบราคาน่าจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ อาร์ หนึ่ง กับตัว เอส หนึ่ง นะนี่กรอบราคานะกรอบราคาวันนี้นะครับน่าจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ อาร์ หนึ่ง ตัว เอส หนึ่ง เนี่ยฮะวันนี้ฮะ เอส หนึ่ง คือสองเจ็ดหนึ่งสี่กรอบราคาด้านล่างครับกรอบราคาด้านบนอยู่ที่สองเจ็ดกรอบราคาด้านบนนะอยู่ที่สองเจ็ดสามสี่นะครับสองเจ็ดสามสี่นะนี่กรอบราคาด้านบนนะฮะแบบนึงนะฮะแบบพับนิดนึงโอเคอ่ะโอเคนี่นะกรอบราคาด้านบนนะครับสองเจ็ดสามสี่กับราคาด้านล่าง เอส หนึ่ง นะก็คือตัว support สองเจ็ดหนึ่งสี่แท่งเทียนราคาถ้ายืนอยู่ใน pivot เน้น buy ขึ้นนะครับเห็นไหมดูจังหวะนี้ก็ง่ายดูจากกรอบราคาเป็นตัวเป้าหมายหลักนะครับแล้วก็ตัว pivot กับตัว support ก็คือแนวรับนะครับ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เอส ห้า นี่คือแนวรับนะแนวรับไล่ไปถึงกรอบกลางเลยนะฮะกรอบกลางตัว เอส สี่ นะครับอยู่ที่ สองหกแปดสอง นะครับแล้วกรอบด้านบนด้านบนเป็นแนวต้าน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า นะครับกรอบราคาด้านบนอยู่ที่แนวต้านอยู่ที่ สองเจ็ดห้าศูนย์ สองเจ็ดห้าหนึ่ง ประมาณโซนนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตัวกรอบราคาวิ่งน่าจะวิ่งถ้าวิ่งอยู่ในกรอบราคาจะวิ่งอยู่ที่ระหว่าง อาร์ หนึ่ง กับ เอส หนึ่ง นะ สองเจ็ดสามสี่ นะครับกับตัว สองเจ็ดหนึ่งสี่ อยู่ใน pivot เน้น buy ใต้ pivot ก็เน้น sell กดลงมานะครับแล้วตัวเป้าหมายเป้าหมายขาขึ้นอยู่ที่ สองเจ็ดห้าศูนย์ นะครับเป้าหมายขาขึ้น สองเจ็ดห้าศูนย์ นะครับเป้าหมายขาลงนะฮะขาลงอยู่ที่ เอส สาม นะครับ สองหกเก้าแปด ถามว่าทำไมจะมองที่ เอส สาม ทำไมถึงไม่มองที่กรอบกลางเนื่องจากตรงนี้เห็นไหมมันจะมีแนวแนวรับเดิมตรงนี้นะครับหมายว่าถ้าหลุดแนวรับเดิมนี้ไปถึงค่อยว่ากันที่ เอส สี่ แล้วก็ เอส ห้า นะครับแต่ตอนนี้ทุกอย่างยังดูเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่แต่ต้องระวังนะครับตอนนี้ Sto ของตัว เอส สี่ มีตัดลงแล้ว volume พลิกด้านลงนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสย่อนะครับมีโอกาสย่อแต่ว่าก็คงยังเน้นย่อและ buy เหมือนเดิมครับไปดู time frame ย่อยลงมานิดนึงครับ time frame เอ็ม ห้า เอ็ม สามสิบ แล้วก็ตัว เอช หนึ่ง ครับ time frame ตัว เอ็ม ห้า นะครับราคาขึ้นไปชนกรอบบนแล้วนะครับถ้าเกิดราคาชนกรอบบนทะลุไปกรอบบนแล้วกลับเข้ามานะเราจะเน้นเน้นเล่น sell จังหวะย่อลงมานะครับแต่ตอนนี้ยังคง sideway ออกด้านข้างนิดนึงนะครับ เอ็ม สามสิบ เหมือนกันครับ เอ็ม สามสิบ ยังมีพื้นที่ขึ้นนะเหมือนเดิมครับตอนนี้แท่งเทียนราคายืนอยู่เหนือกรอบกลางแล้วเพราะฉะนั้นหมายความเป้าหมายคืออะไรครับคือกรอบบนอยู่ที่ สองเจ็ดสี่หก แต่ว่าคงต้องผ่านสองชั้นนี้ก่อนก็คือหนึ่งก็คือตัว อาร์ หนึ่ง แล้วก็ อาร์ สอง นะครับส่วนตัว เอช หนึ่ง นะ เอช หนึ่ง ก็คงยังคงเป็นเทรนด์ถ้าดูเนี่ยนะฮะดูตัว เอ็ม สามสิบ เอช หนึ่ง ยังคงยังคงเป็นหน้า buy ชัดเจนอยู่เพราะว่า Sto ตัดขึ้น volume พลิกขึ้นนะครับแล้วก็ตัวแท่งเทียนเนี่ยต่อเนื่องมาเลยนะตั้งแต่แนวรับที่ สองเจ็ดหนึ่ง สี่ วิ่งยาวขึ้นมา สองเจ็ดสามสี่ นะตอนนี้ชนแนวต้านนะฮะที่ อาร์ หนึ่ง สองเจ็ดสามสี่ นะครับ มีโอกาสนะครับที่จะทะลุต่อขึ้นไปนะครับทะลุต่อไปไหนก็เหมือนที่บอกครับเป้าอยู่ที่อะไรครับ ถ้าหลุดกรอบราคา อาร์ หนึ่ง ได้เป้าก็ไปที่ อาร์ สอง สองเจ็ดสี่หนึ่ง แล้วก็ สองเจ็ดห้าศูนย์ เป็นเป้าหมายหลักครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้นะครับ จังหวะนี้น่าจะเน้นย่อแล้ว buy มากกว่า จังหวะย่อที่ buy สวยๆก็มี pivot นะครับ สองเจ็ดสองสี่นะถ้าเกิดลงมาถึงนะครับ หรือไม่ก็ประมาณโซน สองเจ็ดสามศูนย์ หรือว่ากรอบล่างตัว เอ็ม ห้า ก็ได้ สองเจ็ดสองสาม อยู่ในแนวนี้ก็สามารถย่อแล้วเข้า buy ขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าตั้งรับตรงไหนดีก็นี่แหละ สองเจ็ดสองสี่ เน้น buy แล้วก็ เอส แอล อยู่ใต้ สองเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ วันนี้ยังคงมองหน้าเน้น buy อยู่ วันนี้น่าจะสร้าง new high เห็นอีก มาดูตลาดก่อนครับ ตลาดก่อนตลาดอเมริกาเปิดนะครับ วันนี้ข่าวที่สำคัญนะครับ เอ่อ น่าจะเป็นช่วง เอ่อกล่องส้มนะสามทุ่มนู่นเลยฮะ เอฟ โอ เอ็ม ซี Member นะครับ Harker นะฮะถ้าจะ speak นะ ถ้าเป็น speak ธรรมดานะครับ แล้วก็เอ่อติดต่อด้วยนะครับ Richmond Manufacturing Index นะครับเป็นดัชนีนะครับ ก็เป็นกล่องส้ม ตอนตลาดเปิดไม่น่าจะมีอะไรที่มันทำให้เอ่อตัวกราฟวิ่งกระแทกกระทันมากนักนะครับ น่าจะเป็นไปตามเทคนิคมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าวางแผนดีๆวันนี้เน้นย่อแล้ว buy จะสวยกว่านะครับ เป้าหมายเหมือนที่บอกนะครับ หลุดกรอบ อาร์ หนึ่ง ได้เป้าหมายคือ อาร์ สอง และ อาร์ สาม นะครับผม ยังไงดูสัญญาณเทคนิคชัดเจนด้วยใครสนใจนะครับ add ไลน์ไปที่ @gnclub นะครับ มี at แล้วก็ตัว G ตัว N แล้วก็ C L U B ครับนะครับ ก็มาเข้ากลุ่มกันนะครับ เราก็มีสอนทุกวันเสาร์นะครับ สอนสดนะนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ช่วงบ่ายนะครับผมกับโค้ชยอด สวัสดีครับ